คุณคะฟังนะคะวันนี้ใครที่ไม่มีพ่อแม่แล้วใครที่พ่อแม่เสียแล้วใครที่พ่อแม่เสียชีวิตแล้วนะคะ คุณ ไปทำบุญเบิกฤกษ์เลยค่ะทำบุญไม่จำเป็นต้องทำบุญที่วัดอย่างเดียวทำบุญโดยการโอนเงินอย่างที่ครูบอกโอนเงินช่วยเด็กกำพร้าโอนเงินไถ่ชีวิตโคกระบือโอนเงินร่วมค่าน้ำค่าไฟวัดโอนเงินให้ คนที่เรารักที่ยังมีชีวิตอยู่ที่เป็นเงินที่เราไม่ต้องไปเองหรือสองเราไม่ได้ต้องใช้เงินเลยก็ได้ค่ะเราอาจจะเอาของหรือว่าโอ้โหปีใหม่มีคนให้ของเราเยอะมากเรากินไม่ทันหรอกของเยอะแยะมากมายแบ่งของนี้ให้กับคนนะคะแบ่งของให้กับคนที่เรารู้จักแบ่งของให้กับคนที่เฮ้ยอันนี้กว่าเราหรืออะไรแบบนี้ค่ะอะไรก็ตามที่คุณเรียกว่าบุญจงทำแล้วส่งให้กับ พ่อแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว อันนี้คือสำหรับที่ท่านเสียชีวิตแล้วสองฟังดีๆ ใครมีโทรศัพท์พ่อแม่ใครมีโทรศัพท์หยิบโทรศัพท์ยกขึ้นมาค่ะ คุณฟังนะคะ Say hello สวัสดีปีใหม่ค่ะถ้าเราไม่ได้ไปหาท่านสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกกับหลานนะคะหวยเบอร์อะไรที่เล่นเยอะๆก็เพลาๆหน่อยนะคะ <laughs> อันนี้ก็ขำๆไปการทำบุญกับคนร้อยคนพันคนหมื่นคนไม่เท่าทำบุญกับพ่อแม่เพียงคนเดียวสองคนอย่างเงี้ยค่ะ โอ้มันเป็นความลับของสวรรค์เพราะฉะนั้นคุณลองดูนะคะการเปลี่ยนในวันนี้มันเป็นเรื่องที่ดีในวันหน้าเรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้นะทุกคนเราอาจจะโกรธพ่อโกรธแม่เราอาจจะแบบมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับพ่อแม่รุนแรงมากก็ใช่สิพ่อแม่ครูไม่ได้เป็นแบบพ่อแม่หนูนี่พ่อแม่หนูนะเล่นการพนันติดเหล้าติดผู้หญิงติดผู้ชายนู่นนี่นั่น ทำให้หนูช้ำใจหมดเนื้อหมดตัวนู่นนี่หลายอย่างคุณฟังนะคะไม่มีปัญหาของใครยิ่งใหญ่กว่าใครคุณ ให้อภัยเรียนรู้ไม่โทษไม่โกรธไม่คือทุกอย่างอะค่ะมันอยู่ที่เรา คุณฟังดูดีๆนะคะทุกคนเรากลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้แต่เราทำปัจจุบันให้ดีเพื่ออนาคตที่มันรุ่งโรจน์ได้ครูจะบอกวิธีการแก้ให้กับคุณ เราไม่เคยรู้หรอกค่ะว่าเราเคยหมิ่นพ่อแม่กี่ครั้งเราเคยหมิ่นครูบาอาจารย์กี่ครั้งเขาให้ความรู้เราเขาสร้างอาชีพให้เราเขาแบบประสาทวิชาให้กับเราพ่อแม่เขาให้ชีวิตให้เลือดเนื้อกับเราเขาถึงแม้ว่าเขาสอนเราไม่เป็นเพราะเขาไม่เคยถูกสอนเหมือนกันเราบอกว่าเราไม่กล้ากราบพ่อแม่เราไม่กล้ากอดเขาเพราะเขายังไม่เคยกอดเราเลยเขาดุด่าเราตลอดเลยเขาอ่ะเดี๋ยวก็ดุเดี๋ยวก็ด่าพอเราจะทำดีด้วยก็มึงไม่ต้องมานู่นนี่นั่นเพราะพ่อแม่เราไม่เคยถูกสอนเหมือนกันเราเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากที่ได้เลือดเนื้อได้มันสมองได้สิ่งที่เป็นตัวเราอะค่ะแล้วมันเรียนรู้พอเราเรียนรู้เราต้องเอาสิ่งที่เราเรียนรู้กลับไปให้ท่านค่ะคุณ ถ้าคุณทำมันไม่ได้คุณอย่าไปมองเงินสิบล้านร้อยล้านพันล้านกูจะเป็นมหาเศรษฐีกูจะเป็นคนร่ำรวยคุณอย่าอย่าไปหวัง คนที่ร่ำรวยได้ คนที่มีชีวิตที่ดีได้ทุกมิติเขาจะไม่มีวันกลับมาจนอีกเขาจะไม่มีวันกลับมาล้มเหลวอีกเพราะเขารู้คุณเข้าใจไหมเขารู้ความลับของสวรรค์ค่ะ เขารู้เพราะเขาทำมันอย่างเข้มข้น วิธีการแก้ง่ายๆอย่างที่ครูบอกคุณ ยกหูโทรศัพท์ค่ะ กล่าวขอขมากรรมทุกสิ่งอย่างที่ได้ล่วงเกินทั้งเจตนาไม่เจตนาตั้งใจไม่ตั้งใจรู้เท่าถึงการหรือรู้เท่าไม่ถึงการที่ทำให้ท่านเสียใจน้อยใจหรืออะไรก็ตามขอขมากรรมกับพ่อแม่นะคะทุกคนบอกรักขอโทษขอขมากรรมให้ได้ เก้าวันสวดมนต์นั่งสมาธิเหมือนครูบอก นะคะอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าให้เทพเทวดาประจำตัวเราเทพเทวดาที่ดูแลปกปักรักษาธุรกิจของเราโทรไปขอขมากรรมพ่อแม่นะทุกคนนะโทรไปขอขมากรรมพ่อแม่โทรไปขอโทษโทรไปขอบคุณส่งเงินโอนเงินให้พ่อแม่คุณเชื่อครู ครูทำทุกเดือนชีวิตครูอ่ะไม่มีตกต่ำแม้แต่วันเดียวครูกล้าบอกคุณเลย แต่ใครที่อยู่กับพ่อกับแม่คุณฟังนะใครที่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ตอนนี้ไปหาธูปเทียนแพ นะคะลองทำตามครูแล้วลองทำติดกันทุกปีคุณฟังครูนะชีวิตคุณจะดีทุกปีดีอย่างน่ามหัศจรรย์ดีอย่างน่าเหลือเชื่อดีอย่างไม่ต้องวัวตายสักตัวเลย เพราะฉะนั้นทุกคนวันนี้เรายังมีพ่อแม่ใครยังมีพ่อแม่ไปขอขมากรรมไปล้างเท้าให้ท่านเอาเท้าท่านวางที่หัวแล้วให้ท่านให้พรเรา ท่านอยากพูดอะไรให้ท่านพูดไปไปกอบไปกราบไป ใช้ร่างที่ท่านให้มานี้ตอบแทนท่านนะคะ คุณไม่ให้เงินท่านท่านไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดไม่เคยอะไรพวกคุณหรอก เราแค่ไปขอขมากรรมกับท่าน แล้วคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่ครูให้คุณวันนี้มากกว่าคอร์สราคาหลักเป็นล้านบาท นี่คือสิ่งที่ครูมาให้คุณเพื่อให้คุณได้ทำเพื่อรับโชคใหญ่ปีหกห้าเพราะปีหกห้ามันเป็นปีรวยมันเป็นปีของคนที่จะต้องรวยอะค่ะ